หายไปไหนห้าร้อย ตังหายไปไหน
ไม่เคยแตะต้องในกระเป๋าเลย สักบาทบอกตรงไม่มีกินก็ไม่ขโมยใคร
เอาตังค์ไหนมาซื้อเหล้า เผลอไม่ได้นะ
ไม่ได้เผลอก็หลับแค่นั้นเองแล้วก็หยิบมาผัวเมียใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไม่ได้ไง ฮะ อืม
แหมพูดมัน ไส้มันไส้
กูยอมมึงทุกอย่างแหละกูยอมมึงแล้ว
มึงนักมวยเหรอมาสิมามาสิมาสินักมวยมามาสิ
กูไม่สู้หรอกมึงเก่ง
มาสิมา เออสิ มาสิ
มึงเก่งเก่งกับกูเก่งกับพี่น้องกูมึงไล่พี่น้องกูออกจากบ้านหมด
พี่น้องมึงอะเอาเปรียบทุกคนอะกูไม่เห็นไอ้ดีสักตัวหนึ่งเลยอะฮะ มีแต่เกาะเกาะเกาะมึงเนี่ย มันเคยทำมาหากินเรื่องไหม
แล้วพี่
ไปขายหอยทอดไปไงชาวบ้านชาวเมืองเขาบอกหอยทอดเนี่ยแป้งมันต้องกรอบน้องมึงทำอ๋อส่วน อ๋อ ส่วน เถียงเถียงเถียงว่าเป็นหอยทอดหอยทอดและแป้งนืดเดินๆงั้นแหละเขาใช้แป้งทอดกรอบไม่ใช่แป้งมัน ทนมานานแล้ว
ปล่อยให้วะฉันเตลิดแล้ว
อีแป้ง